สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนไม่ยอมเข้าฝั่งเรือผีจมดิ่งลงก้นทะเลที่อำเภอสิชลจากกรณีทัพเรือภาคสองออกลาดตระเวนตามหาเรือไร้สัญชาติกลางทะเลหลังได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่แท่นขุดเจาะน้ำมันเชฟรอนและตรวจสอบพบประมาณระยะทางหนึ่งร้อยไมล์ทิศทางศูนย์สองห้าเรือมีลักษณะคล้ายเรือสินค้าความยาวประมาณแปดสิบเมตรไม่มีสินค้าในระหว่างไม่มีหมายเลขเรือหมายเลขท้ายเรือถูกลบและไม่มีการพักอาศัยของคนประจำเรือไม่มีสมอและโซ่สมอสภาพมีน้ำท่วมภายในตัวเรือในห้องเครื่องไฟฟ้าและเครื่องจักรใหญ่ตัวเรืออยู่ในลักษณะเอียงประมาณสามสิบห้าองศาจากนั้นพลเรือโทสุนทรคำคล้ายผู้บัญชาการทัพเรือภาคสองสั่งการให้เรือต่อเต่าหนึ่งหนึ่งสามจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปทำการสูบน้ำออกเพื่อให้เรือทรงตัวอยู่ได้ไม่จมลงสู่ใต้ทะเลความคืบหน้าเช้าวันที่เก้ามกราคมหกห้าจากการสอบถามนาวาเอกวาสากรสุนทรนันทะรองผู้อำนวยการสรชรจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดเผยว่ากรณีดังกล่าวพลเรือโทสุนทรคำคล้ายในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสองได้มอบหมายให้พลเรือตรีสุรศักดิ์ประธานวรปัญญารองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสองบูรณาหน่วยในโครงการสร้างร่วมและส่วนที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเรือเตรียมการรับเรือเข้าฝั่งและติดตามหาเจ้าของเรืออย่างไรก็ตามก่อนนำเรือเข้ามายังฝั่งต้องทำความสะอาดเรือไม่ให้มีคราบน้ำมันและเช็คความพร้อมต่างๆซึ่งขณะนี้ทางทัพเรือภาคสองได้ส่งเรือและกำลังพลเข้าไปสูบน้ำภายในเรือเพิ่มเพื่อคงสภาพไม่ให้เรือจมลงสู่ทะเลซึ่งอยู่ใกล้กับแท่นขุดเจาะซึ่งอาจขัดขวางการเดินเรือและเป็นภัยต่อทะเลในอนาคตขณะนี้อยู่ระหว่างการประเมินของกองทัพเรือภาคสองว่าจะลากไปที่ใดล่าสุดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่เก้ามกราคมพลเรือตรีสุรศักดิ์ประธานวรปัญญารองผู้อำนวยการสรชรภาคสองเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบพบเรือปริศนาไม่ปรากฏสัญชาติและตรวจสอบจากตัวอักษรก็ไม่พบในสารระบบซึ่งก่อนหน้านี้ได้ดำเนินการสูบน้ำออกจากห้องเครื่องและระหว่างที่มีน้ำเข้า สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรือพร้อมทำความสะอาดเรือโดยเมื่อคืนที่ผ่านมา แปด มกราคมกองทัพเรือภาคสองและสรชลภาคสองได้ชักลากจูงเรือจากพิกัดที่พบเรือมุ่งหน้าปากน้ำตาปีอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีเมื่อมาถึงบริเวณพื้นที่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชห่างจากฝั่ง ยี่สิบแปด ไมล์ทะเลซึ่งมีระดับน้ำลึกประมาณ ยี่สิบแปด เมตรสภาวะคลื่นลมแรงทำให้เรือลำดังกล่าวจมดิ่งลงไปใต้ท้องทะเลได้จัดให้เรือหลวงตาปีและเรือจำนวนหนึ่งเฝ้าพิกัดประสานกองทัพเรือและเจ้าท่าประกาศเป็นพื้นที่เรือจมเพื่อให้ชาวประมงระมัดระวังในการเดินเรือและขณะนี้เกิดคราบน้ำมันบริเวณดังกล่าวแม้จะมีปริมาณไม่มากแต่เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบจึงเร่งขจัดคราบน้ำมันให้หมดภายในระยะเวลา สอง องถึงสาม วันนี้เพราะจากทิศทางลมและคลื่นอาจจะพัดพาคราบน้ำมันไปทางเกาะมัดสุ่มที่อยู่ห่างกันประมาณ สามสิบ ไมล์ทะเลจึงมีความจำเป็นต้องเร่งขจัดเพื่อไม่ให้กระทบต่อการท่องเที่ยวและสภาพแวดล้อมโดยเร็วที่สุดในส่วนของการเก็บกู้ซากเรือจะดำเนินการหรือไม่อยู่ระหว่างการประเมินถึงสภาพความพร้อมผลกระทบและอื่นๆอีกครั้งท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ